โอ้พ่อใหญ่ตองพ่อใหญ่ตองโอ้ไก่หลายเว้ยพ่อใหญ่ตองนี่ไก่หลายเนาะโอ้เลี้ยงไก่หลายโอ้เป็นจังไดเป็นจังไดฝันบ่งวดนี้
โอ้ยฝันว่าเขามาลกขนข้างออกหมดนั่น
หยัง
มีเหตุจังไดล่ะทีนี่
ฝันไว้จังไดนะเราเราเราความฝันให้ฟังแน่ฝันเป็นจังได
มันเก้าห้า
ฮะเอาเลขไว้แท้
เก้าห้า เออ
เออเลขเก้าหาเลย
ห้าเออเก้าสี่ศูนย์มันนั่น
ฝันจังไดเรา เราให้ฟังก่อน
ฝันว่าเรานั่งโศกันอยู่แล้วยืนอยู่ทีนึงพอออกมาเปิดเว้าแบะแบะย่างอ้อมมาไปอ้อมมามาไปว่าสวยขนข้างเขาออกเป็นกำมาหมดนี่แมว
อืม น่ะว้าไอ้ตรงนี่
อืมคุยกับผู้ใดกับผีบ่ครับ
คุยกับผี
โอ้กะที่แม่นมูนั่นละ
อ่า
บาทนี่ผัดกูจะเอามึงได้ละเซ็นละหมื่นหมดได้นั่นสันดอก
อืมโอ้
มาหาเห็ดหนังจังที่สันดอก
อิหยังเส้นละ
ให้ให้
บ้าบ้า
หมื่น
มัน
บ้าบ้าไม้เท้าเพิ่นก็มีมามื้อนี้
ไปเท่ากายสิทธิ์ด้วยนะ
อืม
บัดนี้ก็จ้อย
อ่า
นั่งคิดดูคือมันตีออกอันนี้ท่านเดียวนี้มันต่อยอดเลยท่านเลยเพราะเลขออกแล้วคำมามาต่อยอดแล้วนี่
ต่อยอดเลย
เออนอกกันบ่ได้เลี้ยงได้เล่า
บ้า
อย่างจักเถี่ย
อืม
อืม
สวัสดีครับเอฟซีวันนี้ก็เดินทางมา
นี่ล่ะ
แน่เดือดคือ
หา
โอ
กัน
ฤาษีตองที่จังหวัด
้
ไปอาจารย์ใดก็
บุรีรัมย์นะครับ
มันเป็นจังได
อืม
มันเป็นจังไดงวดนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
มันคัก
ติดตามให้เพจอาจารย์อู้
มันคักอยู่บ่ฝันจังไดมันคักบ่ฝัน
หลักกิโลด้วยนะครับ ฝันเป็นอย่างไร
โอ้ยมันก็ดึงข้างเข้าออกหมดดี
อืมถอนบ่
แล้วก็ศูนย์เนี่ยมันว่าดิกำแล้วมันก็เก้าอยู่แล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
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 กำมันต้องเก้าเก้าห้า
น่ะ
เออ
เก้าห้า
เออเก้าห้าห้าเก้า
อืม
สี่
อ่า
เก้าศูนย์ศูนย์สี่เก้า
ว่า ผม ผมผมว่างวดที่แล้วน่ะอ่าฤาษีตองน่ะ
ว่าที่บอกแล้วว่าที่บอกแล้ว
ตีผิดตีผิดเพราะว่า
เออ
มองเห็นพระจันทร์สี่
เออสี่หน่วยก็เลยตีสี่ศูนย์ท่าน
สี่หน่วย เออผมว่าเอา
<laughs> เออ
เออ เอาศูนย์สี่สี่นี่จบมื้อนั้นน่ะผมว่าโอ้ยลุงอาจารย์ตอาจารย์จักสิตีเลขให้คอยจังซี่ว่ะ
เออจบจบ <laughs>
โอ้
โอ
อืม้ตัวนี้บ่
ย
เสียดายคักมื้อนั้น
เออ
เออที่ไหนกัน
เสียดายคักมื้อนั้น
ให้เราเบิ่งจะว่า
เนาะไอ้งวดนี้เป็นจังไดเนี่ยงวดนี้เป็นจังไดเอา
แล้วว่าขนลนเลย วันนี้มันยังไงพูดนี่
เออ
เออ
งวดก่อนขนล้นโพเลยเตี่ย
เออ
เอาคักเด้องวดก่อนน่ะเบิ่ง
อันอันก่อนก็ขนลน
เออเบิ่งเห็นพระจันทร์สี่หน่วยว่ะ
โอ้มื้อนี้ได้ไม่เท่างามเนาะ
มันก็
ไม่เท่างามเนาะนี่เนาะให้ผมซะ
เท่ากายสิทธิ์แม่นบ่นี่
โอ้
ว่าที่เฮ็ดเอาไว้จะโดนแล้วล่ะเลยเอา มัดไว้ก็ไม่เอาไปเอามาจนว่าเปียกผูออก
มีมีหลายบ่นี่จังสี่มีหลายบ่ไม้จังสี่นะ
ฮะ มันเชี่ย
ฮะ
เชี่ย
เออ
เนี่ยไม้นี่
เชี่ยแต่ตัน
โอ้
เชี่ยแต่ตันมันก็
อันนี้ อันนี้ผมขอได้บ่ล่ะ
ได้
เออผมขอเด้อล่ะงั้น
เออ
เออมื้อนี้ผมสิเอากลับไปเฮ็ด
มันผุแล้วมันมา
จะมีสีมีหยังได้รูปกระดาษทรายไป
บ่สิไปเฮ็ดเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดงาม
แมนแมนงามอยู่
กันนี่เราก็
ๆอืม
งามอยู่
เออครบมึงแล้วมันบ่หักดอก
เอา
อืม
เว้นแต่จะเอาไปฟาดใช่ไหมผมหมู
บ่ได้
เออเขาถือไว้ซื่อๆมันบ่เป็นหยังดอก
อ่าถือไว้ซื่อๆเนาะ
เออเออเออ
อืม
กายสิทธิ์เขียนเลข
โอ้
มีอันเดียวเตี่ย
ไม่กายกายสิทธิ์นี่ผมขอเพิ่นแล้วเด้
อันเดียว
เดี๋ยวตัดต้นไผ่ผมในเด้ออันหนึ่ง
เพิ่นให้ผมแล้ว
ฮะ
เออ
ตัดต้นไผ่ผมอันหนึ่ง
บ่มีบ่มีให้ผู้ใดถือแล้วเด้
ไม่ไฟ อันนี้ไม่ไฟอันหนึ่งอันว่างอยู่หัน
อ่า
ผมเห็นอยู่นั่นเดี๋ยวผมสิเอาอยู่
อ่า
เออ มันละอันหนึ่งว่างหัน
โอ้
ไม้ไผ่ตาตรงนะ
อืม ฝันตองวดเนาะ
เออ
เอา
เขาความฝันให้พี่น้องคนฟัง
อ่ะ
เอาความฝันเอา
อีกว่าฟังฝันจังได
เอาเราเขาความฝันเดี๋ยวเขาสิว่าลีลาหลายอีกขี้ข้าน
เอา
ฝันต้องงวดฝันจังได
เนาะ
ก็ฝัน ได้ซ้ำนี่ละ
ได้ซ้ำนี่
ฝันว่า ฝันว่าฝันว่า
เออ
มีโตไหนแน่เอาสามโตมีโตไหนแน่
ไหน
ก็เก้าสี่
ฮะ
เออเก้าสี่ศูนย์
เออ
เก้าสี่ศูนย์
เออ
อ๋อเลขเก้าสี่ศูนย์มีหยังอีก
เออ ที่นี่ก็อัน นั่นที่เก้ามันจะเป็นหกเป็นเก้าได้นะ
อ๋อกลับหัว
เออกลับหัวเอา
กลับหัวเอา
เออกลับเป็นหาเก้านี่
น่าหา
อืม
อ่า
เก้า หาเก้านี่ถือว่าเด็ดหรือว่าสามตัวเด็ดสามตัวเก้าสี่ศูนย์เด็ดบ่
กลับหาเก้า เออ เออ
อืม
นั่นมันกำมาหยะอยู่สิเนาะ
บ่
อืม
งานกูเต็งเสร็จละหมื่นแล้วเนาะมึงมาเห็นหยังจังสิวะ
อืม ครับ
อืม
กำเนี่ยมันก็มือก็หาแล้วเนาะกำมันก็เก่าแล้วเนาะ
อืม
เอา
เนี่ยไม่
ก็เลย
กำดึงค้างสิบ่
เจ็บเออเจ็บที่บ่ตีให้ได้นี่ตัวนี้
อื
เออ
มเกือบปฏิเลขให้
เออ มัน เออ
ทำไมเท่าเลย
นั่งไปนั่งมามาคิดมันกำมันต้องเป็นเก่าเด้
อืม
กับมือหาตัวนี้
เก่าหาเลยวัดเก่าหา
เออก็เลยก็เลยตีตัวนี้ให้
บ่
ไปเลยเก้า
อืม
แล้วมาเอาเอาไม่เท่าสะกดมาให้ผมเบิ่งดู
หานี่
เอาเอาเอา
ไม่เท่าเหยียบไปเบิ้งไม่เท่า
ไม่เท่าเบิ่ง
เอาเอาไม้เท้าเหยียบ
เหยียบไว้เออ
อ๋อ
เบิ้งนะ
ตัวใดล่ะบัดนี้
เออ
เอาตัวใดชี้
อืม
นี่เด้อ
ตัวใดเอาไม้เท้าชี้เลข
เออ
ที่มันสิออกคักๆนะ
เออเก้าหา
อ้าวเก้าหา
นี่ครับ นี่
โอ้เนาะ
สามตัวตัวนี้
ตัวไหนล่ะ
เก้าสี่ศูนย์นี่
ครับ
น่ะ
อืม
เออ
อืม
ก็เก้าหา
กดไว้กดไว้มันอยู่
อืม
อ่าเอา
ให้มันอยู่เอา
กด
อืม
เป่าเป่าเป่าให้
ไปเลย
เป่าเป่า
น้ำเป่าให้น้ำ
ให้ตัวใดหาตัวใดนี่
เป่าให้ผมน้ำเป่าจมมนเป่าให้น้ำเออ
จบมนต์น้ำ
จานจานตองเป่าให้อยู่เด้อ
อยู่แล้วล่ะ
งวดนี้ สะกดให้อยู่เป่าให้อยู่ อ๋อ เพียง
เพียง
โอ้
เอา
โอ้
เดี๋ยว
เออ
เอา
อยู่ได้อยู่ได้
เอานี่เอาเอาไปวางจากไหนเอาบ่ยื่นให้คนอื่น
เออ เออนี่แหละ
เออยื่นยื่นมายื่นมาเออ
เอายื่นในเบิ้งอีกยื่นนะ
เออยื่นยื่นโอ้นี่เนาะนี่เนาะโอ้
ต่อมันเนี่ย เอา เอา
เอาเอาเอาโอ้ให้หมดเลยให้ทั้งไม้เท่าโอ้ยคักเว้ยเอางวดนี่คักเนี่ยได้ได้ฮอดไม้เท่า เอา
ไม่เท่ากันจะเสร็จ
เออเออเอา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 ถือถือให้จักหน่อยนี่ได้ถือไม้เท่าแน่โอ้ยเอาเอาถือให้จักหน่อยเอาเอา
ไม่เท้าใครจะติดครับ
ระวังผีเซียว
นี่นี่นี่
ผีเซียวน้ำไปเอาขึ้นดิ
ผีเสียวเอาไป
อย่าให้ผีเสียวไปทวงเด้
เออ
ไปทั่ว
เนาะกันมันไปถามแล้วก็บอกมัน
เนาะ
เออ
อย่า บอกมันจะไปจังไดอ่ะ
เออ
บอกผีเสียวไว้จังไดให้ไม่ผมไปแล้ว
เออ เขาอนุโมทนาแล้วอ่ะ
อ่าขออนุโมทนา
เออ
คอย อ่าผู้ใหญ่ตอง ให้ไม้เท่านี่ แด่คุณประวัติแล้ว ก็ขอให้ ให้ทั้งไม้เท่าให้ทั้งเลข ให้ทั้งไม้เท่าให้ทั้งเลขขอให้มันออกเนาะ เอามันออกคักๆ
เลยได้เชื่อเป็นพระองค์หนึ่งงามงาม
เอา
หนัง
หืม
เสียเป็นผ้าขึ้นน่ะเสียข่อยบ่ที่นี่
อย่าเซฟคอยอ่ะ
เชี่ย เชี่ยมันเป็นพระ
เออเออเออ
yes
มันเชี่ยสุดมันไงเลย
เจ้าสิเอาบ่ทุกอย่างไหล
มันมามันมัน
เอาไว้
ให้ข่อยนี่
มัดเข้ากันเลย
เป็นจังไดครับ
เออ
เดี๋ยวเอาเขาไปให้เขาปลุกเสกให้ไปเอาออกมาแล้วไป
เออ
เอามาแล้ว
เขาปลุกเสกให้
เอาเอามายัง
เขาว่ามันหาย
เอา
โอ้ยมาได้ทำ
อะไรจ้อย
ตัวเอาสับ ตัวว่าจะมาฝังฝังพระใส่ทั้งสองด้านนี่นะ
โอ้เนาะ ครับครับ
อืมครับ
มันเป็นหูพระอยู่แล้วนะ
อืมเป็นรูปพระอยู่แล้ว โอ้อยากเห็นดิ
ฝันบ่ครับ
บัดเอาให้เขาปลุกเสกให้ว่าสิมาเอา
อยากผมอยากเห็นดิ
พระใส่
อยู่บ่
ที่ว่าเขาเอาไปแล้วเขาตัวว่าหายแล้วมาปลุกเสกกัน
เอา กด กดเลย
นั่นโอ้ยเขาเอาที่เนาะเขาตัวว่าหาเขาเอาไปที่
ของเขาตัวเอา
เออ
เออ
ของดีอีกแล้ว
ก็จ้างมัน
เขาตัวของดีเนาะ
นะพ่อใหญ่ตองนะ
คันมัน บริสุทธิ์มันก็ลำบากลำบนมันอยู่สิละ
โอ้เนาะ อันนี้อันนี้ให้ผมบริสุทธิ์เด้อ
เอออย่างบริสุทธิ์เออ
ให้แล้วเนาะ
เป็นไงตอง
เออ
เอายื่นยื่นให้ลูกศิษย์เอายื่นให้ลูกศิษย์อ่ะยื่นให้ลูกศิษย์เอา
ยื่นให้ลูกศิษย์อ่ะ
เอา
แบบอาจารย์ยื่นให้ลูกศิษย์เนี่ยเอา
เออ
เอา
ขอคารวะ
เอา
เขาคารวะ
คารวะอาจารย์
เอ อเอาเอาดี
คารวะอาจารย์
อ่า
เอาอาจารย์ให้แล้วงวดนี้นะครับอาจารย์ให้แล้วอันไหนหัวไหนหาง
เออทั้งคนทั้งจับมัน
หัวนี่ เออ อันนี้ทางข้างล่างเอาอาจารย์ให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวลงจากเชียงนี่ก็ได้คนสูงคนต่ำเนาะ
บอก ให้อยู่
อยู่อยู่อยู่
อ่าอ่าอยู่นี่
ให้อยู่ เอา โอม
เพียง
เพียง
อ่า
เพียง เพียงนะเอาคักคัก
อ้าว
ของอาจารย์ต๋องฤาษีต๋องนะครับฤาษีเป้าป่าช้านะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับ เลขที่ให้เก้า สี่ศูนย์วงกลมให้แต่ลุงต๋องบอกว่า ชอบมากเลยคือข้างล่างห้าเก้าข้างล่างห้าเก้าเน้นหนักๆ ไปไปกัน ขอบคุณมากครับจะตอง
เออไปอ่า ให้อยู่ดีมีแรงเออให้โชคให้ลาภเด้อ
โอ้
สาธุ
ก็เทินมาหามานี่
เอาเอามีดมาตัดอันนี้ให้ผมเนี่ย
ฮะ
ตัดต้นไผ่ผมเนี่ย
จะขนขึ้นรถไปเองดีต้นไผ่
บอน้อยๆสั้นๆเออมา
บ่
ตัดให้ผม
นึกว่าจะเอาไปทางล่ำ
บอเขามี
ครับวันนี้นะแม่ถือว่า
เอามีดมาแต่เออตัด
ฤาษีต๋องใจดีมากขอปุ๊บได้ปั๊บ
อยู่ไสล่ะ
นี่ยุบไอ้นี่
แต่ไอ้ขอก่อนหน้านั้นนะแกยังไม่ให้นะนู่นข้างในผมขอแกไว้นานแล้วตั้งแต่สองปีที่แล้วแกยังไม่ให้
บ่
มาอีกขออีกแกก็ยังไม่ให้
ได้ของดีจากหัวหน้าผี
เดี๋ยววันไหนได้เนี่ยผมจะถ่ายโชว์ว่าผมได้นะจาก ฤาษีต๋องนะแน่นะครับ
หรือว่าหัวหน้าผี
ของดีแกเยอะนะแกเยอะเพราะว่าแกอยู่ในป่าช้า ถือว่าไม้เนี่ยถือว่าของดีนะตอนเนี้ย
ออกออกจะออกมาจากป่าช้าอย่างนั้นนะ
อ่าอันเนี้ยคุณเห็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวไปอยู่กับแอดประวัติจะเป็นแบบไหน ฝากกดติดตามกันด้วยครับผม